เข้า หรือไม่เข้าปอไม่รู้ นะคะเลขซองนี้พวกปอ พวกปอซองนี้นะคะพวกปอทำขึ้นมาเอง นะคะซองนี้ปอทำขึ้นมาเอง นะคะทำเป็นของตัวเองแต่เลขจะเป็นเลขของคนอื่น นะคะ ปอแจ้งไว้ก่อน นะคะเลขมีสามคู่แม่ นะคะอยู่ในซองนี้จะมีแค่สามคู่ เอามาเปิดให้แม่แม่ ซื้อกัน นะคะเอาเอามาเปิดให้แม่แม่ซื้อกัน นะหนูหนูแจ้งไว้ก่อนเด้อ ผ่านมาเจอคือวาสนาต่อกันจัดไปค่ะล่องเบิงบวากัน นะคะใครยังไม่ได้เลขประมูล เลขประมูลปอให้ เจ็ดสาม นะคะเลขประมูลปอให้เจ็ดสามแม่แม่พิมพ์ขึ้นมาด้วย นะคะเลขประมูลปอให้เจ็ดสามเลขของเพจปอนะคะ เลขของเพจปอ จะมีเลขอยู่แค่สี่หาง นะคะจะมีอยู่แค่สี่หาง นะเลขของเพจปอจะมีอยู่แค่สี่หาง นะคะเลขที่ปล่อยไปแล้วคือเลข เจ็ดสาม นะคะให้แม่แม่ พิมพ์ขึ้นมาว่าเลขเจ็ดสามให้ปอด้วย เมนบอก เลขตัวนี้ จะจำ นะคะ เลขตัวนี้ <coughs> เลขที่ปอจะให้เนี่ย จะมีอยู่แค่สามตัว นะคะจะมีอยู่แค่สามตัว หนึ่งพัน คนดู นะคะปอขอคนละสองแชร์วันนี้ปอขอคนสักสองพันคนหน่อย นะคะขอคนสักสองพันคนหนึ่งอยู่ในซองนี่สิมี เลขสามคู่ นะคะจะมีเลขแค่สามคู่แม่แม่พิมพ์เจ็ดสามขึ้นมาให้ปอหน่อยนะ เลขที่ปอปล่อยไปตัวแรกคือเลขของปอค่ะเลขเลขประมูลเขาเรียกว่าเลขประมูลเนาะ คือเลขเจ็ดสาม ใครยังไม่ได้ ให้ไปดูใน Facebook ปอ นะคะให้ไปดูใน Facebook ปอหรือ อยู่ในเพจก็มี หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดู นะคะนี่ เลขประมูลปอให้เจ็ดสาม อ่าเดี๋ยวปอให้ดู นี่ แคปหน้าจอก็ได้นะอันนี้คือเลขประมูลนะคะเลขประมูลจะมาเด่นที่เจ็ดนะแม่นะ เลขประมูลจะมาเด่นที่เจ็ดค่ะ นะคะจะให้ตัวเดียวคือเลขประมูลคือเจ็ดสาม นะคะพิมพ์ขึ้นมาให้ปอหน่อย นะคะ อ่ะส่วนซอง ส่วนซอง นะคะส่วนซอง ปอขอคนละสองหรือสามแชร์ก็ได้ ตอนนี้กี่แชร์แล้ว ซื้อแล้วดีมากค่ะดีมากซื้อไว้เลย นะคะซื้อไว้เลย สองร้อยยี่สิบสี่แชร์ นะคะนี่หวยซองเห็นบ่นี่ นะคะหวยซองนะแม่นะหวยซองผู้ใดมากค่อยซื้อเด้อแม่ นะคะใครชอบค่อยซื้อ นะ ไม่ชอบผ่านได้เลย นะคะแชร์ให้หน่อย แชร์ให้หน่อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนดู นะคะแชร์ก่อนแน่ นะคะ ครบ แล้วใครที่ยังไม่มีที่ซื้อ ตัวที่หนึ่ง ซื้อเส้นยูเดอร์คือว่าสั่นว่าสั่นไปจ่ายสด นะคะ <laughs> ซื้อเส้นอยู่บ่ ถ้าใจกะถ้าใจกะให้ถือกอยู่ถ้าบ่ใจกะบ่ต้องถือกนะคะ อืม เส้นแล้วก็หูจักใจนำ นะคะ เด้อแม่เด้อเส้นกับหูจักใจนำบ่แม่นว่าอันเจ้ามือไปหาเอา กับบ่หูจักใจเขาท่วงแล้วท่วงอีกกับบ่หูจักใจแบบนี้บ่ไหว นะคะ อืม หนึ่งพันห้าร้อยคนดู หนึ่งพันหกร้อยละตัวที่หนึ่งแม่เห็นเป็นเลขอะไรแม่พิมพ์ขึ้นมาให้ปอหน่อย สี่แปดแม่ตัวแรก นะคะหนึ่งพันหกร้อยคนดูแม่ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเด้อไปเบิงห้าน้อยไปเบิงเล่าวไปเบิงอีหยังน้ำลูกเด้อแม่เด้อ ให้แม่จิ้มลิงนาไรสดเข้าไปเลย นะคะให้แม่จิ้มลิงนาไรสดเข้าไปเลยตัวที่สองของลูกนะ นะคะ คือ เซ็นถูกงวดจ่ายเรียบร้อยค่ะดีมากค่ะถ้าเซ็นแล้วก็จ่ายนี่ ให้ถูกค่ะแต่ว่าถ้าเซ็นแล้วไม่จ่ายนะคะผุ่นไปหาเจ้าอื่น นะคะตัวสุดท้าย แม่ <laughs> เห็นตัวแรกกันบ้าง แคปหน้าจอแล้วกดเลข เจ็ดหนึ่งให้ลูกหน่อย แคปหน้าจอค่ะ หวยซองเรามีแค่นี้ มีสี่แปดค่ะเจ็ดหนึ่งค่ะแล้วก็สองสาม แคปหน้าจอนะคะแล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมาให้ปอหน่อย ขอบคุณค่ะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเด้อแม่เด้อจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยโดโลดเด้อ ดาไหลกับลงสนแม่เอ้ยนะคะเหนียวหาลังคนเหนียวหนีวสาน เหนียวหนีคักเหนียวหนีแน่ นะคะ โอนจะโอนแล้วนะวันศุกร์ จักศุกร์ใด สี่แปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองสามนะคะ แคปหน้าจอค่ะแม่แล้วกดเลขหนึ่งขึ้นมา